เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนด้วยการโดเนทนั้นก็ขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย โอเคก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปคราวก่อน สิ่งที่สาวๆเขามีเหมือนกัน โดยในครั้งนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ชอบเหมือนกัน หรือคล้ายๆกัน โดยสิ่งที่ต้องตัดไปก่อนก็คือความชอบส่วนตัวที่มาจากสังกัดชมรมตัวเอง เช่น ชมรมชิมอาหารที่ยังไงยังไงก็ต้องออกไปหาของกินอยู่แล้ว หรือว่าชมรมโภชนาการที่จะต้องชอบทำอาหารอยู่แล้วนะเนาะ รวมถึงชมรมซิสเตอร์ที่ชอบงานการกุศลอยู่แล้วด้วย ข้อมูลเหล่านี้เป็นการรวบรวมจากเนื้อหาหลัก โดยเน้นที่ Official เป็นหลัก อันไหนที่เป็นโดจินหรือ fan art จะไม่ได้อยู่ในนี้ อย่างไรก็ตามหากขาดคู่ไหนไปก็สามารถแนะนำในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ที่มีเป็นคู่นั้นมันไม่ค่อยมีหรอกนะ โอเคสำหรับสาวๆที่มีลักษณะความชอบคล้ายๆกันก็จะมีดังนี้ อย่างแรกนอน หากพูดถึงคนที่มีงานอดิเรกและชื่นชอบในการนอนก็จะมีสองคนก็คือทาคานาชิโฮชิโนะแห่งอาบิดอสกับคาสึกะซึบากิจากสหพันธ์เฮคิยาโค โดยโฮชิโนะเธอมักจะมีอาการง่วงจากการนอนไม่เป็นเวลา โดยเฉพาะตอนที่ต้องลาดตระเวน ส่วนของซึบากินั้นเธอใช้เวลาเกือบทั้งวันไปกับการนอนอยู่แล้ว ที่ beyond กว่าของเจ้าตัวก็คงหนีไม่พ้น การนอนไปด้วยใช้ชีวิตประจำวันไปด้วย ซึ่งนี่แหละที่โฮชิโนะก็คงอิจฉาเธอไม่น้อยเลยทีเดียว โดยสรุปแล้วทั้งสองคนนั้นมีงานอดิเรกที่เหมือนกันก็คือการนอนนั่นแหละ มาในส่วนความชอบถัดมาออกกำลังกาย โดยสำหรับความชอบนี้คนที่มีก็จะมีอยู่ สองจุดห้า คนอย่างซึนะโอคามิชิโรโกะโอโตฮานะซึมิเระแล้วก็จะเพิ่มเติมอีกคนนึงก็คือซึนะโอคามิชิโรโกะเทเลอร์ สำหรับ สองจุดห้า คนนี้ก็จะมีงานอดิเรกแบบเดียวกันก็คือออกกำลังกาย โดยพวกเธอนั้นชอบเรื่องการออกกำลังกายเกือบทุกอย่าง แต่การออกกำลังกายของ สองจุดห้า คนนี้มันค่อนข้างหนัก hardcore และก็ไม่เหมาะกับมือใหม่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม อย่างไรก็ตามถ้า สองจุดห้า คนนี้ได้ชวนไปออกกำลังกายแล้วก็รีบหาข้ออ้างซะ อย่างน้อยก็รักษาลมหายใจเอาไว้วันพรุ่งนี้ เผื่อบางทีแล้ววันพรุ่งนี้จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง ความชอบส่วนถัดมาการอ่านหนังสือ เป็นความชอบที่สุดแสนจะธรรมดา มีคนชอบเยอะมาก ไล่ตั้งแต่โคเรียวนางูสะ คิริวคิเคียว โคเซกิอุย อาคิมิจิโมมิจิ ชิซึมายามะ มาชิโร่ นัตสึเมะอิโรฮะ อันที่จริงมันก็เป็นงานอดิเรกที่พบได้ง่าย ซึ่งกลุ่มนักเรียนเหล่านี้นั้น ถ้านับตามจำนวนหนังสือที่อ่านก็น่าจะอ่านเยอะที่สุดแล้ว ส่วนคนอื่นก็อาจจะมีลดหลั่นกันไปบ้าง แต่ละคนก็มีสไตล์ที่ชอบแตกต่างกัน เช่นกิเคียวที่ชอบอ่านบทกวี มาชิโร่จังที่ชอบนิทานสอนใจ รวมทั้งนิยายที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความยุติธรรม หรือแม้กระทั่งโมมิจิที่ชอบมังงะมากเป็นพิเศษ ส่วนสองหน่อบรรณารักษ์ของทรินิตี้นั้นเธอชอบเกือบทุกแนวเลยทีเดียว โอเค ความชอบต่อมามันจะเป็นการอ่านหนังสือเหมือนกัน แต่ที่ต้องแยกมาเพราะว่ามันไม่เหมือนกับชาวบ้าน ก็คือหนังสือกามสูตรนั่นเอง สองคนนี้ต้องแยกออกมาจริงๆนะ กับอุราวะฮานาโกะและชิโมเสะโคฮารุ เพราะการอ่านของทั้งคู่นั้นมันไม่เหมือนกับชาวบ้าน เรียกได้ว่า advance กว่านั่นเอง นั่นก็คือพวกเธออ่านหนังสือกามาสูตรา หรือหนังสือเรท อาร์ ที่ไม่อนุญาตให้เด็กอ่านนั่นแหละ ในส่วนฮานาโกะนั้นเจ้าตัวมีการพกพาของเหล่านั้นไปอ่านในเวลาว่างเป็นประจำ แถมยังมีนิสัยชอบอ่านกลางที่สาธารณะอีกด้วย ส่วนโคฮารุจังนั้นเจ้าตัวอ้างว่ายึดมาจากฮานาโกะ แต่อันที่จริงมันเป็นการลักลอบส่งของผิดกฎหมายภายในโรงเรียนนั่นแหละนะ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องถามเลยว่าเจ้าตัวจะเปิดอ่านไหม เพราะยังไงซะเจ้าตัวก็ต้องเปิดอ่านอย่างแน่นอน ความชอบถัดมา ฟังดนตรีก็ถือว่าเป็นความชอบที่เบสิกมาก แต่คนที่ชื่นชอบจริงๆนั้นมันกลับมีแค่สองคน คนอื่นก็ชอบนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าพวกเธอจะไม่ได้ฟังเยอะเท่าสองคนนี้ ซึ่งเธอสองคนที่ว่าก็คือโอนิคาตะคาโยโกะแห่งหน่วยรับจ้างสารพัดหกสิบแปด กับโมริสึกิซึซึมิแห่งหน่วยรักษาความสงบของทรินิตี้ และถึงจะบอกว่าเป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจเหมือนกัน แต่แนวที่ชอบมันก็ต่างกันมาก ซึ่งตัวซึซึมิชอบแนวป๊อปร็อก โดยมันจะค่อนข้างเก่าหน่อยนะ ส่วนถ้าเป็นคาโยโกะนั้นเจ้าตัวชอบแนวเมทัลมากกว่า ในส่วนความชอบถัดมาหางานอดิเรกที่ตัวเองชอบจริงๆ มันก็เป็นงานอดิเรกสุดแปลกที่มันมีอยู่จริงในคีวทอส คนที่เป็นแบบนี้มีถึงสามคนเลยนะ ประกอบด้วยนากามาสะอิจิกะ โจมาเอะซาโอริ อาซึมะโทคิ ซึ่งสามสาวต่างโรงเรียนเนี้ยมากับคำนิยามที่ว่าเมื่อคุณทำทุกอย่างได้ดีเกินไป คุณจะสงสัยว่าเอแล้วจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่ และนี่แหละก็คือนิยามของเธอสามคนนี้ คนที่คล้ายกันที่สุดก็เห็นจะเป็นอิจิกะกับซาโอริที่ลองแล้วแต่หาอะไรที่ชอบไม่ได้จริงๆ ส่วนน้องโทคินั้นตัวเธอยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดี ลงท้ายแก๊งสามแม่ครัวนี้ก็เลยตามหาสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆยังไม่ได้ และจนบัดนี้ก็ยังหางานอดิเรกจริงๆจังๆของพวกเธอไม่เจอเลย มาถึงความชอบถัดมาการเล่นเกม ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการรวมตัวกันของเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายแหล่ในกิวทอสซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กมิเลเนียมทั้งนั้น ก็จะมีรายชื่อตามนี้ก็คือฮานาโอกะยูสุ ไซบะโมโมอิ ไซบะมิโดริ เทนโดอริสึ มิคาโมะเนรุ โคโนริมากิ โอมาการิฮาเระ โดยพวกเธอนั้นมีความชอบเหมือนกันก็คือเล่นเกม โดยต่างกันที่แนวเกม ถ้าเป็นเนรุกับโมโมอิ เธอจะชอบแนวต่อสู้ มิโดริชอบเกมแนว puzzle อาริสึจะชอบเกมแนว roleplay ส่วนฮาเระเธอจะชอบเล่นเกมหนักๆพวกเกม Triple A ส่วนหัวหน้าชมรมพัฒนาเกมนั้น เธอชอบเล่นเกมก็จริง แต่จริงๆแล้วเธอชอบสร้างเกมมากกว่าเล่น แม้ว่าเจ้าตัวจะเล่นเกมเก่งกว่าทุกคนก็ตามที มาในส่วนความชอบถัดมาดูหนัง ความชอบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเด็กสาววัยรุ่นแหละนะ ถ้าหากไล่รายชื่อก็มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวตั้งแต่เคนซากิซึรุกิ อาซาฮินะฟินะ คุดะอิซึนะ โคโนเอะมินะ คายามะเรโจ และกุนคันนะ แน่นอนว่าที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือสาวๆที่มีงานอดิเรกในการดูหนัง และก็เหมือนกับเมื่อกี้ก็คือแต่ละคนมีแนวที่ชอบคนละแนวกันเลย โดยซึรุกิเธอชอบหนังรักโรแมนติก ส่วนฟีน่าจังเธอชอบแนวย้อนยุค อิซึนะเธอชอบย้อนยุคเหมือนกันแต่ต้องมีนินจานะ ส่วนมินะเธอชอบหนังแนวฮ่องกงมาเฟีย ถ้าเป็นเรโจเธอจะชอบหนังกังฟู ส่วนคนสุดท้ายอย่างผู้กองคันนะเธอชอบหนังแนวสืบสวนสอบสวน มาถึงความชอบถัดมาเมาท์มอย อันนี้ก็เป็นความชอบแบบสาวสาวสาวที่สุดแหละ คนที่มีงานอดิเรกแบบนี้ก็มีสามคน และเป็นสามคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่สุด นั่นก็คือโยซากุระคิราระจากเกฮิน่า โมโตมิยะเจียกิจากเกฮิน่าอีกแหละ และมิซาโนะมิกะจากทรินิตี้ พวกเธอเหล่านี้คือกลุ่มเด็กสาวที่ถ้ามีเวลาว่างก็จะหาเรื่องเมาท์มอยกับคนทั่วไปไปเรื่อย ในส่วนความชอบถัดมาปลูกต้นไม้ ก็เป็นความชอบและงานอดิเรกที่ค่อนข้างเบสิก คนที่มีงานอดิเรกนี้จะมีสองสาวน้อยกับหนึ่งสาวใหญ่ ประกอบด้วยวาคาบะฮินาตะแห่งชมรมซิสเตอร์ ฮาคาริอาซึโกะจากอาเลียส อิกุสะฮารุกะ จากหน่วยรับจ้างสารพัดหกสิบแปด ทั้งสามคนนี้ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือสไตล์ที่ปลูก โดยถ้าเป็นซิสเตอร์ฮินาตะกับอาซึโกะจังเธอจะชอบปลูกดอกไม้ แต่ถ้าเป็นฮารุกะเธอจะชอบปลูกวัชพืชซะมากกว่า ความชอบถัดไปแมว คนที่ชอบสัตว์เลี้ยงนั้นก็มีหลายคน โดยเจ้าเหมียวก็ถือว่ามีคนชอบหลายคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคาโยโกะที่มักจะเจียดเวลาสมทบทุนอาหารนอน ส่วนฟุกะกับฮินะเธอก็ชอบแต่เลี้ยงไม่ได้เพราะไม่มีเวลา ในบรรดาทาสแมวทั้งหลายมีสองคนเท่านั้นที่เลี้ยงแมวและปัจจุบันก็ยังคงเลี้ยงอยู่ นั่นก็คือมาโคโตะกับมิยุจัง ของมาโคโตะนั้นเธอเลี้ยงแมวไว้ชื่อเจ้าไลออนมารุ แต่อย่างที่รู้กันว่าเธอไม่ค่อยได้อยู่กับแมวของเธอเพราะแพ้ขนแมวอย่างรุนแรง และแมวเองก็ดูเหมือนจะไม่ได้รักเธอด้วย ส่วนน้องมิยุนั้นเธอบอกว่าเธอมีแมวอยู่ที่บ้าน แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆ มาในส่วนความชอบถัดมาเด็ก จะว่าไปก็มีสาวๆที่เป็นคนรักเด็กเหมือนกัน พวกเธอนี้มักจะแสดงตัวว่าเป็นบุคคลที่แสนดีต่อหน้าเด็กๆเสมอ โดยความรักนั้นจะเป็นความรักแบบบริสุทธิ์นะเฟ้ยขอเตือนไว้ก่อน โดยจะประกอบด้วยชุนที่แม้ว่าจะมีความดุอย่างบ้าง แต่ตามปกติแล้วเธอก็รักเด็ก โทโมเอะจังที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กแบบไหนเธอก็หาวิธีรับมือได้เสมอ อิโรฮะที่ปกติแล้วเธอก็ดูแลน้องอิบุกิอยู่แล้ว ส่วนฮินะเธอก็ไม่ได้รังเกียจการดูแลเด็ก แต่มันจะมีสองคนที่รักเด็กเหมือนกัน แต่เด็กๆชอบกลัวพวกเธอก็คือคันนาจังกับคาริจัง มาในส่วนความชอบส่วนถัดมาดูดวง การดูดวงนั้นก็ถือว่าเป็นความชอบที่สาวจ๋าเหมือนกัน โดยคนที่ชอบในการดูดวงนั้นจะมีทั้งหมด สาม คนก็คือโคโนกะ รองผอ.สำนักความปลอดภัยที่เป็นรุ่นน้องของคันนะ ฮิมาริ สาวสวยอัจฉริยะผู้มีฉายายาวที่สุดในสามโลก ซึจินากะฮิโยริ สาวน้อยที่มีชีวิตแสนอาภัพ โดยทั้งสามคนนั้นถ้าเกิดมีเวลาว่างก็มักจะเปิดวิทยุหรือว่าเปิดนิตยสารคอลัมน์เกี่ยวกับการดูดวงก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งจะแตกต่างจากอารุกับเซริกะที่นานๆถึงจะดูที มาถึงความชอบถัดมามิ้นก็เป็นอีกหนึ่งความชอบที่จำเพาะเจาะจงหน่อย เพราะพวกเธอเหล่านี้ถูกระบุชัดเจนว่าชอบของกินที่มีรสมิ้น โดยทั้งหมดมีอยู่สามคนก็คืออิโอริจากคณะกรรมการวินัย อิซุมิจากชมรมชิมอาหาร น้องไอริจากชมรมของหวานหลังเลิกเรียน โดยในส่วนความชอบของไอริกับอิโอรินั้นยังถือว่าอยู่ในขอบเขตของมนุษย์อยู่ แต่ถ้าเป็นอิซุมินั้นเธอก้าวข้ามเขตนั้นไปเรียบร้อยแล้ว โดยมีหลายครั้งที่เธอผสมมิ้นท์ลงไปในเมนูต่างๆมากมาย ซึ่งก็อย่าว่าแต่คนอื่นเลย mint lover อย่างสองคนนี้ก็คงไม่กล้ากินซะด้วยซ้ำไป โอเคสำหรับเรื่องราวในวันนี้เกี่ยวกับความชอบสาวๆที่มันเหมือนกันก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยล่ะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกัน วันนี้ก็สวัสดีนะครับ